เปิดใจปุ๊บรับปั๊บเลยคนนี้ จะมองกี่ที่ก็งานดีทุกตรง ไม่ต้องไปหาไปเอาปากกามาวง บอกเลยตามตรงว่าหลงรักเธอคนนี้ ไม่ต้องมาจงมาจะมามามันรักกันดีกว่าไหม จะสัญญาไว้ว่าจะไม่ดื้อไม่สน จะเป็นเด็กดีจะไม่จู้จี้ไม่ขี้บ่นจะยอมเป็นใครของจน จะเป็นแค่คนของเธอ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ